Duk mana hak band ni? Hei, kejap weh.
Sok orang mana ah?
Udah kriak-kriak ni. Oh. Oh, sekolah.
Ini.
Hei.
ขอโทษครับแบขอโทษครับแบรู้จักคนนี้ไหม
Ini kecak sia aku. Ku tak mana cak sia. Nak bina dia.
Ah, boleh kecek Melayu?
Oh, พูดนาอยู่ได้ก็ไม่บอก
โอ้น้อยอ่ะเรียกไปดูเหรอ
อ๋อ
โอ้
โอ้
แต่ไกลคนเดิมคนเดียวกันด้วย
อ้าว ฮะขับเซ อยู่ตรงนี้ด้วยกันอ่ะ ลูกทัวร์ผมทำไมมาอยู่ด้วยกันอ่ะ
อิสฮาก
อ๋ออิสฮากโอเคพร้อมเที่ยวหรือยัง
พร้อมแล้วครับ
งั้นตามผมมาเลย
ไปไป
โอเค
ไป
เรา แบ่งงั้นก่อนที่เราจะไปเที่ยวนี่เราไปละหมาดก่อนได้ไหม
โอเคได้
เที่ยงแล้ว
งั้นแบร์พาไปที่มัสยิดกลางจังหวัดยะลานะ
แบพาไปใช่ไหม
ได้เดี๋ยวแบร์พาไปงั้นแบร์ไปเอารถก่อนนะ
โอ้ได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 ้
ได้
โอ้อันดีเบเนี่ย
เดี๋ยวโอกิมัน
ไม่รู้เหมือนกันนี่
ไม่รู้หรอ
มัสยิดยะลามัสยิดกลางใช่ไหม
ใช่มัสยิดกลาง เดี๋ยวเราไปดู
ได้ได้ได้
ไปละมา
ไป
เพื่อน
ไป
ไปไปไป
มัสยิดไหนนี่
มัสยิดกลางนะ
มัสยิดกลาง
ใช่
ไกลไกลไม่แบ
ไม่ นี่
โอ้มัสยิดสวยนะแบ
ไม่ต้องตกใจนะถ้าเจออิหม่ามจะทุ่งกว่านี้อีก
จริงเหรอแบ
ใช่ดูมัสยิดก็พอสวยแล้วนะ
โอ้สวยมากเลยนะ
Cek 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 cek, itulah bunyi cicak. Cek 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 cek, maka jauh cicak. Bunyi cok.
อย่าบอกนะ ว่าคนนี้คือตัวอิหม่ามอ่ะ อัลลอฮ์ อัลลอฮ์ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ โอ้อัลลอฮ์ได้โปรดช่วยระบายพ้นจากไฟนรกด้วยเถิด
ใช่คนนี้แหละที่อิหม่าม
โอ้อัลลอฮ์ได้โปรดช่วยทำให้ริสกีบ่าวนั้นเพิ่มพูนด้วยโอ้อัลลอฮ์ได้โปรดช่วยให้บ่าวนั้นได้ทำอิบาดะห์อย่างสมบูรณ์ภาษาไทยอาเมน
ทำไมโต๊ะอิหม่าม ดูอาภาษาไทยนี่
ใช่ เกิดมาไม่เคยเห็นเลยดุอาภาษาไทย
แปลกๆ
มาจากไหนครับเนี่ย
พวกเรานี่
เรา
มาจากนาราธิวาส
มา จากนารา
อะไรนะ
นารานารา
นารา
นาราธิวาส
อ่า
แล้วมาทำอะไรที่ยะลา
เที่ยวเที่ยว
จะเที่ยว
เที่ยว อ๋อเที่ยว
อ่ะพวกเราเที่ยวมาเที่ยว
เที่ยวอ๋อเที่ยวมาเที่ยว
เที่ยว เที่ยวอ่าเที่ยว
เที่ยว
อ๋อมาครับมาเที่ยวกันอ๋อ
มาเที่ยวอ่ะ
แต่พวกเขาพูดไทยไม่ค่อยชัด
อ๋อเขามา
เป็นเด็กบ้านบ้างเลย
อ๋อเป็นเด็กบ้านๆนะไม่เป็นไรก็ มายะลาก็ส่วนใหญ่คนเขาก็ พูดภาษาไทยกันนะแต่ก็ไม่เป็นไรมาเที่ยวก็ขอให้เที่ยวให้สนุกสลามัดจารันนะ
โอ้
สลามัดจารัน
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ครับครับ
ขอบคุณครับ
รอจังเลย
ขอบคุณครับ
ตัวเองมา อยากตีตัวเองเป็นโอเคโอเคจัดไป
ถ้ามายะลาต้องมาร้านนี้เลยร้านเจมิ้นเกี๊ยวเด็ด
นะ
เจมิ้นเกี๊ยวเด็ด
เกี๊ยวเด็ก
Budak apa kira budak kan?
เกี๊ยวbudak ah.
Takut mereka budak apa?
Beda budak.
Ha, beda budak. Tak. Tengah dia dek.
เกี๊ยวเด็ด
เกี๊ยวเด็กเกี๊ยวเด็ก
Ha, dia dah.
นี่ไงร้านเจมิ้นเกี๊ยวเด็ด
นี่เหรอ
ใช่เจมิ้นเกี๊ยวเด็ด
เกี๊ยวเด็ด Ni nampak tu wah tu dah.
ไม่เด็กไม่เด็กแล้วนะนี่
คนละ
ไม่แล้วไม่แล้ว
คนละเด็ก
คนละ
เด็กแบบไหน
เดี๋ยวไปดู
โอเค
อ้าวรับอะไรดีจ้าสุดหล่อ
Musang ah.
Musang ah.
No saya
Pupuk kami peng.
Ah, mai peng ku mai peng. Ah, ไม่ได้ไอ้กูสั่งเอาเกี๊ยวโซ
ฮะ
เกี๊ยวเกี๊ยว
แก้ว
เกี๊ยว
เกี๊ยว
เกี๊ยวเกี๊ยว
เกี๊ยว
อ๋อ เกี๊ยวก็ไม่บอกว่าเป็นเกี๊ยว อ่ะนี่เกี๊ยวรสเด็ดของยะลาจ้า อ่ะลองไปกินดู
นี่รสเด็กนี่ฮะ
นี่
นี่
ใช่แล้ว
รสเด็ก
ใช่ใช่
โอเคโอเคเดี๋ยวเราไปกินกันไป
นี่เนาะเกี๊ยว
เกี๊ยวเด็กนี่
ใช่นี่ไงเกี๊ยวเด็ดราเจมิน ที่ว่าโด่งดังที่สุด
โอ้ ดัง
ดังในยะลาเลยใช่ดังในยะลาเลย
โอ้มันแข็ง
แล้ว
มันแข็งมากเลย
ใส่น้ำจิ้มไหมแบ
อันนี้ใส่ ราดบนเกี๊ยวเลย
ราดเลย
มีซูมุด้วย นี่ตัวนี้
แกงเรามีซูมุด้วยนี่
โอ้
จริงเหรอ กินเลยอร่อย
อร่อยจริงไหมแบ
ใช่ต้องลอง
อืม
กลิ่นเหม็นนี่ ทำไมเหม็นแบ
มันเป็น signature ของร้าน
signature สูตร
ของร้านใช่
เป็ดน้อย
ร้านก็ไม่มีคนเข้ามาซื้อเลยนี่
กูให้แล้วตอนแรกกูเข้ามาทำไมมันดูแปะๆมันกลัวนะ
ร้านดูเงียบๆแม่ค้าก็ดูหน้าไม่ค่อยไว้ใจเท่าไหร่เลย
เดี๋ยวเลยไปบอกว่าอร่อยอร่อยอร่อย
อร่อยแม่อร่อยอร่อยขอบคุณแม่มาก
วันหลังมากินด้วยนะมากิน
ที่เหลือผมให้แม่เลย
เดี๋ยวแม่กลับไปกินที่บ้านนะ
ขอบคุณแม่มาก เที่ยวกันตัวแม่
วันนี้เดี๋ยวแบพามาดูนายกปราศัยซึ่งนายกคนนี้ ของแท้เลยในเมืองยะลาก็คือแบบเบอร์ต้นๆเลยของเมืองอ่ะ
ต้นๆของแท้
ใช่คนนี้เลย
ถ้าเลือกพี่ไอซ์ประชาชนยะลา มีกิน มีใช้ มีเกียรติ มีศักดิ์ศรี โปรดเลือกเบอร์โทร
เบอร์โทร
ค่ะกาเบอร์2มีกินมีใช้ไปพร้อมกันค่ะ
หนักแล้ว หนักจริงๆ
ไปแล้ว แม่ ปลาใสวิยงนะ
ปลาใส
ปลาใสปลาใส
นี่ไงนายกถ้านายยะลานายกเทศบาลต้องคนนี้เลยพี่ไอเบอร์ทู
พี่ไอ
ใช่พี่ไอเบอร์ทู โอเคงั้นคืนนี้พวกคุณนอนตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไว้เราไปเที่ยวด้วยกัน
โอเคได้เลยครับ
เจอกันพรุ่งนี้เช้าเลยนะ
ได้ไปได้
ได้
ป้าพรุ่งนี้กี่โมงไป
ประมาณ8 โมงเช้า
8 โมง มังอ่ะ8 โมง
Aku tak bangun 8 โมง 8 โมงni pukul berapa? Pukul 12 tak?
8 pukul 8.
Ha, pukul 8.
9 โมงได้ไหมแบกกลัวไม่ตื่นพรุ่งนี้
โอเคได้
9 โมงนะ
9 โมง
9 โมง 9 โมงฮะ
9 โมง
นะโอเคโอเค
ฝันดีแบบ
ฝันดีฝันดี
ฝันดี
ฝัน
ดีครับ
โอเค
ทักทายกับสายลม ยิ้มชื่นชมดอกไม้ บานเหมือนความจริงกับความฝัน ใกล้แก่ใจ
ทิ้งเมืองที่ร้อนรนทิ้งผู้คนที่ร้อนใจ โลกมีมุมที่สดใส ใกล้แก่ตา มีแต่ฟ้าสีคราม มีแต่โค้งรุ่งงามที่ทอดมาไม่มีเสียงของนาฬิกา เส้นขอบฟ้าจะพาเราไป ปล่อยวางชีวิตนะ พาดวงใจไปพักผ่อนแสงตะวันที่มันร้อน ไม่ร้อนเท่าใจ เสียงดนตรีจากข้างทางคล้ายมันดังอยู่ข้างไกลเหมือนเป็นเพลงจากใบไม้ ร้องให้เรา มีแต่ฟ้าสีคราม มีแต่โค้งรุ่งงามที่ทอดมาไม่มีเสียงของนาฬิกา
ไม่ได้ใจร้าย ที่เดินออกมา ไม่ได้จะทำให้เธอ เสียใจ
โอ้ยถึงแล้ว ถึงแล้วนี่ Apa?
นั่นน่ะ
มันน่ะ
ตรงไหนนี่ตรงไหนนี่
ตรงนี้ตรงนี้
ตัวนี้ครับ
ตรงนี้
หลังคลองหลังคลอง
หลังคลอง
ใช่หลังคลองยะลา
หลังคลองตรงนี้
มาดูวิวได้ตรงนี้สวยเลย
สวยสวยสวยได้ดิ
มีเฮลิคอปเตอร์ให้ดูด้วย
kita เหมาะนะวันนี้เนี่ย ที่เราอะไรนะนายใหญ่นะได้มาดูนะ
ใช่ครับมาดู
ไปจะสดชื่นนะลองมองไกลๆตรงนู้น
เห็นวัวกำลังกินหญ้าอยู่
โอ้ย
แหม
เป็นไงบ้างอะมาเที่ยวยะลา2 วันนี้
โอ้2 วันนี้ผมกับเหาะนี่สนุกมากเลยแบ ผมได้ไปหลายที่เลยแต่ ยะลาก็มีเรื่องแปลกๆเยอะนะแบ
เอ้าเรื่องอะไรเหรอ
ก็อย่างของปลาสายอะแบที่จะเป็นนายกอะ ไม่มีคนดูเลยแบ
เออ เหมือนที่แบบอกว่าร้านเด็กนั่นแบพาไปกินข้าวนะ ผมดูแล้วไม่มีคนไปกินเลยรสชาติก็ไม่ได้เรื่องอีกโอ้
ตัวอีเมก็ดูอาภาษาไทยแบ ตั้งแต่ผมเกิดมานี่ผมไม่เคยเจอเลยแบบ
อ๋อด้วยก่อนที่พูดมาทั้งหมดอ่ะครอบครัวแบหมดเลยนะ
จริงเหรอแบ
อย่างที่เจมิงอ่ะ
อ๋อเจมิง
ก็แม่แบ
อ้าว
แล้วนายกอ่ะก็พี่สาวแบและอีกอย่างอ่ะที่อิหม่ามอ่ะก็พ่อแบ
อ้าว
อ่ะยะกันเลยโอ้แบขอโทษแบ
ขอโทษนะแบ
ไม่เป็นไรไม่ต้องซีเรียสพวกเราเอาอย่างน้อยอ่ะแบก็มีความสุขนะที่พวกเด็กมาเที่ยวลาวันนี้
โอ้
และอีกอย่างอ่ะภาษาของเด็กก็ดีขึ้นอีกด้วยนะ
โอ้ผมก็คิดนะแบถ้าผมกับเซอยู่ที่นี่นานกว่านี้หน่อยอาจจะได้เรียนรู้ภาษาที่ดีกว่านี้มั้งแบ
โอ้ใช่เลยแบจริงๆเลยนะแบถ้าผมได้อยู่นานกว่านี้อีกน้อยนะผมพูดแบบแบได้เลยแต่ยังไงขอบคุณแบแอะมากเลยนะที่ดูแลผมกับเหาะวันสองวันวันนี้ผมสนุกมากเลยขอบคุณแบมากๆ
ใช่แบขอบคุณแบมาก
ๆแบยินดีเสมอที่ว่าเด็กมา
โอ้โหขอบคุณมากเลย
ซึ้งมากเลยแบซึ้ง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 
ซึ้งซึ้งอ๋อซึ้งโอ้นี่ขนาดตอนจบยังบอกเลยแบนี่
โอ้มาเซ่แบมาเซ่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มึงอย่าเยี่ยมดิมึงอย่าเยี่ยมดิ
อ่ะกินกองเลย
กูว่าอยู่ไม่มีคนกูไม่ได้ชื่อกูชื่อฮอ aku
เร็ว
กินก่อนเลยส่งกูเราแบบย่อส่ง
เร็วเร็วเร็ว
Ayo say aku
เดี๋ยวป้อง Kau tahu lepas tu ni.
Aku tak say makan. Aku tak say makan. Musa aku. Mula-mula kau tu kau ni buat hati kau ke
ตกแล้วนี่กินไม่ได้นี่กินไม่ได้
อันนี้กินไม่ได้
นี่
รับอะไรดีจ๊ะ